ฉะนั้นมั่นใจว่าถ้าหากเราไม่มีคนอย่าง นายกปู หรือคุณทักษิณประเทศเราน่าจะสูงกว่านี้อีกเยอะนะคะเพราะคนเหล่านั้นไม่มีใครโกงได้ถึงใจเท่ากับสองคนนี้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
สุดท้ายเหลือเวลาอีกนิดเดียวนะคะมันยังติดอยู่ที่ว่าก็เราต้องฝึกตน ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับเสียงนกหวีดนะคะ สุดท้ายเหลือเวลานิดเดียวเนี่ยนะคะยังติดอยู่ที่ว่าฝึกตนในเมื่อกิจการต่างๆดำเนินขึ้นมาด้วยคนบุคลากรสำคัญคือคนและต้องฝึกตนและฝึกยังไงอยากถามทั้งสองท่านอาจจะยกตัวอย่างก็คือบอกเรื่องราวของตัวเองก็ได้จะฝึกยังไงจนมาเป็นคนแบบนี้ที่จะเสียสละแล้วก็ยอมที่จะอยู่ในสังคมแบบนี้จนเชื่อว่าหลายท่านทุกท่านทั้งสองท่านจะมีความตั้งใจจะอยู่ตนจนกว่าตัวเองจะไม่มีชีวิตอยู่นะคะทั้งสองท่านเลยค่ะเรียนเชิญท่านไหนก่อนก็ได้
ค่ะ สำหรับดิฉันเนี่ยนะคะ เนื่องจากอยู่ในฐานะที่เป็นนักการเงินนะคะ เราก็จะรู้รายรับรายจ่ายเข้าออกนะคะ แล้วดิฉันก็ถือว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ย แรกๆเนี่ยนะคะ จิตมันก็จะ เนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นตลาดอาริยะหรืออะไรเงี้ยนะคะ เราก็เห็นเราก็ต้องฝึกว่าเราฝึกเป็นผู้ให้นะในวาระนี้นะบางทีเห็นคนที่เขาแบบว่าไม่ค่อยอยากจะแบ่งปันนะคะเขาก็อยากจะได้อยากจะอะไรเนี่ยนะคะ เราก็ต้องหันกลับมามองที่ตัวเราว่านี่นะในฐานะของผู้ให้เนี่ยเราก็ต้องอ่านจิตอ่านใจ แล้วเราก็ต้อง ฝึกอะต้องเอาธรรมะอะนะคะ มาแล้วก็ต้องทำจิตให้ดีนะคะซึ่งถ้าเราเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคะกายกรรมวจีกรรมของเราเนี่ยมันก็จะออกไปไม่ดีนะคะ จนเรียกว่าพอบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าเนี่ยใจเราเนี่ย เราผลจากการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ย มีความสุขใจได้นะคะแล้วก็ รู้ว่าณตรงนี้เนี่ยเราต้องเป็นผู้ให้อันนี้คือยกตัวอย่างจากงานหรือจากงานปัจจุบันของตลาดอาริยะเนี่ยนะคะ แล้วเราก็ พยายามทำหน้าที่เนี่ยให้ดีที่สุดค่ะตรงนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะอาเปิ้มค่ะ
ค่ะสำหรับดิฉันเองนะคะฝึกฝนตัวเองโดยการถือศีลห้าค่ะ ถือศีลห้าให้ได้จริงๆนะคะพอได้ศีลห้าปุ๊บเนี่ย ใจมันก็เริ่มชนะในเรื่องศีลห้าปุ๊บใจก็จะเข้มแข็งนะคะละอบายมุขรับประทานอาหารมังสวิรัติมันเหมือนกับท่องเลยนะคะชาวอโศกปฏิบัติตัวยังไงถือศีลห้าละอบายมุขรับประทานอาหารมังสวิรัติมันสอดคล้องกันแต่มันไม่ง่าย ถ้าเอาชนะได้ทีละเปราะทีละเปราะใจก็จะแข็งแรงขึ้นท้าทายทำงานมากขึ้นมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะพอชนะเรื่องนี้ได้ก็ชนะเรื่องต่อไปเรื่องต่อไปอย่างนี้ฉันเอาชนะเรื่องการแต่งตัวตั้งแต่เป็นสาวเลยนะคะ อันนี้มาปฏิบัติธรรมตั้งแต่อายุ22 ปี จนตอนนี้60นะคะนี่ปีนี้เป็นปีที่60อยู่ในช่วงของการทำฝึกฝนตัวเองตลอดเวลาฉะนั้นเริ่มจากสิ่งอะไรที่มันเป็นเรื่องยากๆของตัวเองเอามาตั้งเลยนะคะมาตั้งเสร็จปุ๊บก็ลองทำดูแต่ก่อนร้องเพลงเพราะมาก นะคะร้องเพลงเพราะมากอยากร้องเพลงตลอดเวลานะคะก็เลยมาฝึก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 จนกระทั่งว่า ไม่ร้องก็ได้นะคะแต่ฟังเพลงได้นะคะเช่นแต่ก่อนนี้ ตนีมาก ใครยืมเงินบาทหนึ่งตามทวง แต่ตอนนี้ฝึกจนกระทั่งว่าให้ใครเท่าไหร่ก็ได้นี่นะคะมันต้องฝึกทุกเรื่องเลยนะคะตัวอย่างสั้นๆถ้ามีเวลาคุยกันอีกทีก็ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> นะคะเวลามีน้อยอย่างที่แอปเปิลบอกเราคุยกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็คงหรือว่าเข้ามาสัมผัสสัมพันธ์กับชาวอโศกไปเรื่อยๆแล้วก็ จะเข้าใจว่าชาวอโศกคิดยังไงและจะทำยังไงนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาเปิ้มและก็พี่บุษดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
เชิญทำค่ะ
ก่อนจะจบไปนะคะอยากจะบอกว่า ชาวอโศก ก็คือคนที่ตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่ดีอย่างที่ชีวิตคนหนึ่งจะมีเมื่อเราอยู่แล้วตายไปเราก็จะมีคุณค่าเราจะทำยังไงให้ชีวิตของเรามีคุณค่าตายไปไม่ได้เสียประโยชน์ไม่ได้เปล่าประโยชน์นะคะก็พยายามฝึกตนแต่ชาวอโศกก็มีหลายระดับ1คนที่ฝึกมานาน2คนที่กำลังฝึกนะคะถ้าในหมู่ชาวอโศกอาจจะมีอะไรที่ทำให้พี่น้องไม่พอใจบ้างแต่อยากจะบอกว่าพวกเรามีความตั้งใจที่จะทำนะคะแล้วอยากจะทำเพื่อมวลมนุษยชาติเราจะตั้งใจกินน้อยใช้น้อยที่เหลือจุนเจือสังคมแล้วจะดำเนินตนให้มีประโยชน์อยู่เพื่อมวลมนุษยชาตินะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณค่ะจบไปรายการนี้จบไปแล้วนะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะขอบคุณค่ะ